วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคนะผมสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้ผมจะมารีวิว waifu น่าจะเป็นอันดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ทุกคนแต่ว่าตัวละครนี้เป็นหนึ่งใน waifu ของผมเหมือนกันนะครับ นั่นก็คืออลิซจาก เอส เอ โอ นะครับผม Underworld นะครับเรื่องนี้นะครับผม Sword Art Online นะครับตัวละครนี้โคตรชอบเลยจริงๆโคตรชอบชอบมากๆนะครับหลายๆคนจะบอกว่าเป็นเซเบอร์หรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับถามว่าจะเรียกแบบนั้นได้ไหมมันก็ได้เนาะมันจะเรียกงั้นได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับก็ตัวละครนี้อลิสนะครับผม Alice in Wonderland หรือว่า Borderland ไม่ใช่นะครับตัวละครนี้นะครับผมได้จากนะครับได้จากอันนี้เลยไม่ใช่นี้อ่าน่าจะตู้นี้นะครับตู้พิเศษตู้นี้เท่านั้นนะครับผมทุกคนก็จะได้ ห้า ดาวมาเราจำเป็นต้องทำ หก ดาวด้วย ซึ่งในวิดีโอนี้ผมก็มีน้องให้ยืม ไอ ดีอีกแล้วนะครับทุกคนก็โอเคที่ผมมีคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีอ่า damage อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครับระยะ สี่สิบห้า boost category นะครับผมมีออด้วยนะครับก็คือมันจะ สอง อย่างครับอันนี้หรือก็อันนี้ก็ได้นะครับจะบวก damage boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนถ้าสายฟ้ายืนพื้นนะครับตัวละครนี้น่ารักมากครับเป็นเด็กนะครับน่าจะแบบว่าเพิ่งเอามาถูกฝึกเลยนะครับน่ารักมากถ้าสมมติว่าถ้าผมจะ evo นะครับผมผมต้องใช้ตัว Spirit ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะครับทุกคนซึ่ง Spirit นี้ได้จากอะไรได้จาก rate นะครับก็ใครที่รู้ว่า rate อะไรก็รบกวนคอมเมนต์กันด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองรีวิวกันเลยดีกว่าว่าตัวละครนี้นั้นเก่งขนาดไหนนะครับผมเคยรีวิวแบบว่าในไอ้นี่ไปแล้วแต่ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าเราไปดู ห้า ดาวก่อนดีกว่าไป มาครับทุกคนครับตัวละครนี้ใช้เงินวาง เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับซึ่งแพงมากนะครับวางไปเลย ปึ๊บเป็นยังไงเอ่ย โจมตีแบบ ซิงเกิลนะครับ ตีไปโจมตีโจมตีหนูหนู อ่าแอนิเมชันถือว่าเฉยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวอัพกันเลยดีกว่านะครับผมใช้เงิน หนึ่งพัน damage เพิ่ม สองพันสามสิบสี่ อัพได้ทั้งหมดประมาณ ห้า ขั้นครับขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย damage เพิ่ม สองพันหกร้อย ขั้นต่อไปใช้ สองพันห้าร้อย damage เพิ่ม แปดพันห้าร้อย แล้วก็ขั้นต่อไปใช้เงิน สองพันห้าร้อย ระยะเพิ่ม ยี่สิบ damage เพิ่ม หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ครับแอนิเมชันเปลี่ยนใหม่ชื่อว่า Light Sword นะครับ ดาบแห่งแสง ดาบแสงไปไง นี่ ชิง อ้าวมาโดนตรงนี้โอเคยังเป็นซิงเกิลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับใช้เงิน สองพันห้าร้อย damage เพิ่ม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ครับ damage อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ครับกลมๆนะครับเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีนะครับเป็นตีซิงเกิลนะครับระยะ หกสิบห้า ซึ่งถามว่าเก่งไหมบอกได้เลยครับว่าถ้าเอาไปเล่นต้นเกมนะครับผมมันตัวแค่หมื่นเดียวแต่ว่า damage เนี่ยให้ตั้ง ห้าหมื่น ก็ถือว่ากลางๆไปทางแย่แล้วกันนะครับทุกคนและถ้า boost นะครับผมและถ้า boost นะผมว่ามันให้ประมาณแสนห้าอ่ะกลมๆเลยผมคิดว่าแบบนั้นนะไม่ต้องอะไรมากเลยแสนห้านะครับ buff ไป แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับหกดาวดีกว่าว่าหกดาวนั้นจะเก่งขนาดไหนนะครับอันนี้คือค่อนข้าง กลางไปถึงแย่นะครับทุกคน และผมก็มาอยู่ใน ไอ ดี ของอลิสหกดาวนั่นเองนะครับทุกคนก็ขอยืมน้องคนนี้มานะครับน้องคนนี้แม่งโคตรตึงนะทุกคนคือ ไอ ดี เขาแม่งมีหลายตัวมากมีเยอะมากๆแต่ว่าผมจะขอมาให้ดูแล้วกันนะครับแต่ว่ายังไงก็ได้เห็นอยู่ดีป่าวะ <laughs> โอเคก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวนะครับก็ตัวละครนี้นะครับผมก็ อีโวจากนะครับตัวเมื่อกี้ใช่ไหมตัวเมื่อกี้ไปประมาณใช้สปิริตประมาณสิบเอ็ดตัวนะครับเจ็ดวิโจมตีหนึ่งที damage อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับระยะสี่สิบห้านะครับจะ boost คาตาโคลี่นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับตัว Attack Boost นะครับอันนี้นะฮะกับอันนี้นะครับทุกคนใครที่จะจัดทีมตัวนี้ก็ลองจัดดูนะครับไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองดูกันครับเขามีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับเดี๋ยวดูกันว่าโหดขนาดไหนนะฮะทุกคนนี่ฮะอู้ยน่ารักมากน่ารักจริงๆครับน่ารักจริงๆโอเคไปเดี๋ยวรีวิวกัน วางใช้เงิน สองพันห้าร้อย ครับทุกคนและตีเป็น <gasps> เป็นโคน เอล อี ครับ ไปครับ โอ้ยโคตรน่ารักเลยอะทุกคนผมชอบมากเลยอะทุกคน ทำไมเขาถึงน่ารักขนาดนี้อะทำไมทำไมเขาต้องน่ารักขนาดนี้ผมไม่เข้าใจโอเคมาอัพเลยครับผมใช้เงิน สองพันห้าร้อย damage เพิ่ม เจ็ดพันห้าร้อย ได้ประมาณหกขั้นครับทุกคนต่อมา สามพัน damage เพิ่ม แปดพันห้าร้อย แล้วก็แอนิเมชันเปลี่ยนใหม่ครับผม Light Sword Volley นะครับก็ระยะเพิ่มยี่สิบ damage เพิ่ม แปดพันห้าร้อย ใช้เงิน สามพันสองร้อยห้าสิบ เป็นนี่แล้วอุ้ยแต่ไม่ตีไม่ตีแอร์โอเคไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ครับดูแอนิเมชันนี้เป็นไงครับน้อง นี่ไง โอเคโอเคโอเคเหมือนเหมือนในเมะอยู่ครับต่อมาขั้นที่สี่ครับใช้เงิน สี่พัน damage เพิ่ม เก้าพันหกร้อย แล้วก็แอนิเมชันจะเปลี่ยนแล้วนะครับผมใช้เงินอ่า หนึ่งหมื่น damage เพิ่ม ห้าหมื่นสามพัน ครับระยะเพิ่มยี่สิบนะครับ Lightning Sword Beam นะครับเป็นโคนเหมือนเดิม Beam อ๋อ beam มาจากตรงนู้นโอเคอุ้ยแต่ไม่เผาโอเคไม่เป็นไรก็เป็นแสงอะเนาะทุกคนสายฟ้านะครับ เนี่ยแล้วขั้นสุดท้ายครับใช้เงิน สองหมื่น damage เพิ่ม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ครับไป ก็ ประมาณเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีครับใช้เงินจริงๆแค่ สี่หมื่นสี่พัน นะต่อหนึ่งตัวนะครับ damage สามแสนสองหมื่น ระยะแปดสิบห้าไม่ตีแอร์ครับผมทุกคนครับนี่คืออาริสหกดาวนั่นเองนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต buff แล้วกันนะครับทุกคนผมยังไม่ได้เล่นสปิริตเลยผมไม่ได้เล่นเลยช่วงนี้นะครับ รีวิวอย่างเดียว damage เกือบล้านครับ เก้าแสนหกหมื่น นะครับทุกคน ตอนหนึ่งฮิตนะครับก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมสำหรับอลิสตัวนี้อุ้ยน่ารักมากโอเคผมจะบอกอะไรให้นะว่าผมเก็บ figure เขาชอบมากตัวละครนี้จริงๆก็ใครคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับใครที่มีก็ลองอัปเกรดดูนะครับมันก็ค่อนข้างโอเคอยู่แต่ว่ามันไม่เตะแอร์นะตัวเราประมาณ สี่หมื่นสี่พัน นะครับทุกคนครับโอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับขอบคุณที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าทุกคนนั้นชอบอลิสก็อย่าลืมกระทืบไลค์กันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ